อ้าว ครับไข่ตั๊กแตนมื้อนี้สิพาแก้ปัญหาแก้ปัญหา ก็คือ ไข่นี่ใส่ตลับไว้ใส่ตลับไว้แล้วเอาไปไว้ในกรงโดน ฝนสาดใส่ครับฝนสาดใส่ ท่วมเลยครับน้ำเต็มเลย ดังนั้นวิธีแก้ปัญหา ให้เรามาคว่ำออกเลยครับเรามาเท ออกคว่ำออก เอากรวยชั้นบนออกบาดนี้มันเหลือแต่ไข่บาดนี้ก็มาค่อย เกลี่ยไข่ออก เกลี่ยออกแล้วแล้วนี่ในตลับนี่คือไข่ไข่ขีดเดียวครับนี่ไข่ขีดเดียว เพราะว่า ไข่มันได้อาทิตย์หนึ่งแล้วกำลังแก่เต็มที่แล้วอีกบ่กี่มื้อก็คงจะงอกออกมาแล้วครับ บาดดังนั้นมันไข่ขึ้นคือแน่นกันเลยครับ พอเราเกลี่ยออกแล้วเราต้องอัดดินใหม่ครับ อัดดินใหม่เอาดินเก่านี่เพราะว่ามันแฉะมันมีแต่น้ำแล้วเอาไว้ก็คงจะเน่าเสียชื้นเกินดังนั้นเราเทถิ่มเลยครับเอาดินใหม่เข้ามาที่ความชื้นที่พอดีแล้วก็อัดใหม่อัดใหม่แล้วเราก็เอา ใส่วิธีมามาโรยคือเก่าครับ พอมาโรยบัดนี้ได้สองตลับเลยครับเพราะว่านี่ไข่ขีดเดียวไข่ขีดเดียวแล้ว มันแก่เต็มที่นี่มันจะแน่นกันเลยครับนี่ นี่แหละคือไข่ขีดเดียวครับไข่ขีดเดียวแล้วแต่อาทิตย์หนึ่งมาเทออกแล้วแก้ปัญหาคือต้องขยายบ่ให้มันทับถมกันบ่สามารถเอามาใส่ได้อีกบาดนี้เพราะว่ามันแตกออกไปต้องขยายออกเป็นสองตลับเพื่อบ่ได้แออัดแล้วก็บ่ได้ทับถมกันก็บ่ได้เกิดปัญหา บาดนี้เราก็อัดดินแล้วแล้วเราก็มายาย เราก็มาเกลี่ยไข่เกลี่ยไข่แล้วแล้วเราก็ใช้วิธีใส่แกบใส่หยัง มากบคือเก่าครับกบไว้ปกติคือเก่า โดยให้มีความชุ่มชื้นพอดี นี่คือแก้ปัญหาโดนน้ำครับน้ำสาดน้ำรั่วน้ำหยังก็คือใช้วิธีนี้ครับเพราะว่าก็เคยเจออยู่มารอบหนึ่งก็เป็นลักษณะนี้ก็เลยได้แก้ไขแก้ไขแบบนี้ แม่นสิซี่ด้านล่างก็ช่างครับซี่แล้วมันก็บ่ออกคือเก่าครับ มันก็ออกบ่เบิดคือเก่าดังนั้นเราคว่ำวิธีคว่ำออกใหม่อัดใหม่เลยโดย แก้ปัญหาแก้ปัญหาแบบนี้คันซั้นไข่เราสิเน่าอ่าโอเคครับ